วันนี้ผมจะแบบโยนให้เต็มที่เลยนะครับ ก็เป็นวันท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รีแล้ว พรุ่งนี้ตื่นมาก็แบบว่าจะได้ปวดหัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ เล่นแรงพรุ่งนี้ ที่หน้าขอให้อยู่ทีมเดียวกันนะครับผม แต่ผมจะเล่นดีหรือเปล่าก็อันนี้อีกเรื่องนะซีซั่นหน้า ผมจะเล่นดีหรือเปล่าว่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ ว่าช่วงนี้ก็เล่นเออเออเลยติดโยนด้วย แบบติดโยนมากเลยแหละ อนาคตไปรวมด้วยบางที <laughs> รีรีไปเท่ากันเลยอะคือเจ็ดสิบหกไม่ไม่ดิห้าสิบเอ็ดถึง ห้าสิบเอ็ดดาวขึ้นไปรีไปถึง Commander สองก็มีโอกาสที่แบบทุกคนจะเจอผมแน่นอนครับ แต่ผมจะเล่นดีไหมอันนี้อีกเรื่องนะครับ แล้วผมเจอเรือมาไงเป็นตัวที่แพ้มากครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออ่า <laughs> โอ้ยผมชื่อบอลครับ ไม่ใช่ <laughs> ผมชื่อบอลครับ แต่อายุขอไม่บอกนะครับ บอกได้แค่ว่าเลิกเรียนแล้วแค่นี้ มาผมวันนี้ผมจะแบบว่าไม่มีเชิงเลยครับ สู้แบบตรงๆ มาดิ นี่ปาเรือไป อะไรอ่ะใครโดน first blood อะ เอ้าช้างโดน first blood คือทำไมเขาไม่ให้ผมเขาไม่ไว้ใจใน Sinestrea roam กันหรอครับ พี่ได้วันไหนบ้างคะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วแต่วันจริงๆครับ อันนี้แล้วแต่วันเลย เพราะว่า พี่เขาอายุสามสี่ครับผมคงคนในวงในอ๋ออันนั้นคือแก่แล้วคือถ้าแก่ประมาณนั้นคือป่านนี้พี่คงแบบ ไปแบบ ทำอาหารทำอาหารให้น้องกินอะไรเงี้ย ถ้าพี่แก่ขนาดนั้นแล้ว ทำอาหารให้พ่อแม่กินแล้วแบบนั้นนะ อ่าผมอ่านไม่ออกอะ <laughs> ยี่ห้าป่ะไม่บอกครับ ขออนุญาตไม่บอกอายุครับตอนซีแล้วแต้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นไม่นอนนะ อ๋อแต้ไม่ถึงหนึ่งหมื่นไม่นอนสู้ๆนะน้องน้องฝ้าย จริงๆน้องเขาชื่อป้ายนะครับแต่ผมเรียกฝ้ายแค่นั้นเอง ผมจะเรียกน้องให้น้องเขาชื่อฝ้ายให้ได้อะ ใช่เนี่ย จากน้องเขาเป็นผู้ชายผมจะทำให้น้องเขาเป็นผู้หญิงให้ได้เอามันดิเพื่อนเอามัน ความลับขั้นสุดยอดใช่ครับ โอ้โอ้ what the fuck เกิดอะไรขึ้นแรงเกิน โอเคยาวจังนะ อืม อ๋อทีมตายแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยยืนดูเฉยๆน้องจีเริ่ม ยืนดูเพื่อนตายเฉยเลยโอ้โห เอาเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินดูเพื่อนตายนะครับมันเข้าไฟไม่ได้นะครับเมื่อกี้แบบ ไฟเราไม่ไหวนะครับ เกมนี้ผมจะออก damage ล้วนเลยนะครับไม่ต้องออกของของแก้อะไรนะ เพราะเรามาโยนนะครับ ง่ายดี โอ้ what the fuck มาดิมาดิ <laughs> อ่าผมอ่านเวียดนามไม่ออกอะแต่คนเวียดนามก็ดูผมเยอะจริงนะ แต่ผมอ่านไม่ออกคนไทยก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับผมไม่กัดนะครับ อืม คือ อ่ะ ผมสอบหมดผมจำไม่ได้โอ้โหโอ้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  อุ๊ยอะไรอะเมื่อกี้เดี๋ยวมาเล่นท่ายากใช่ไหม flicker flicker skill หนึ่งใช่ปะผมเห็นนะ อีคุณทำอะไรครับคุณเรวะคุณจะแบบเล่นท่ายากใส่ผมใช่ไหม อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าถ้ามาอยู่ในเตียงผมนั้นท่ายากกว่า ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ผมเอาพูดเอาฮาเฉยครับผมเป็นคนใสๆอุ๊ยอะไรแบทแมนทำไมวับ เย่เย่ Thailand Thailand I am Thailand <laughs> เพิ่งเปลี่ยนชื่อมา ฮะเดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้เหมือนแมวคู่กัน นายคู่อะไรกันอะ อ้าว อ้าวเมื่อกี้เพื่อนตายแล้ว かっこいいから好きなんじゃないว่าเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังไม่รู้ว่าร้องอาจจะร้องเพี้ยนนะครับ <laughs> ร้องร้องไม่เพราะผมก็จะร้องอะครับแค่นั้นเลย เผลอๆร้องไม่ถูกด้วยซ้ำ เพลงอะไรดีวะเพราะเราไม่ค่อยได้ฟังเพลงนานละ มาเด้ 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 คนไทย คนไทย มา มา เอช ไอ สวัสดีครับ คือ อืม เอาตรงๆผมก็อยากให้แบบ no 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 <laughs> จะพูดไงวะ คนเวียดนามคอมเมนต์เต็มเลย คนไทยช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ คนไทย คนไทยหายไปหมด คิดว่าพี่เป็นผู้หญิงไหมครับ ผมเป็นผู้ชายทั้ง ทั้งแท่งเลยครับ ผู้ชายชายแท้ด้วย จะให้ผมแต่งหญิงก็ได้นะ แต่ก็รออีกสักยี่สิบปีผมค่อยแต่งนะครับ โอ้ยฮายา ผมไม่มีอันตีอ่ะ ใจเย็นได้ปะล่ะ เอช ไอ เอช ไอ ต้นไหนครับคนดูแมวมากัดกัน กัดมากัดกันเอาป้อมแตกก็เหรอ คนไทยช่วยคอมเมนต์ทีครับ พอดีผมอ่านเวียดนามไม่ออกครับ เดี๋ยวมานะคะ โอเคครับ ผมก็อ่านไม่ออก ใช่ใช่คือแบบพี่อ่านไม่ออกเลยเว้ย คือแบบ อะไรอะ คือแบบอันนั้นพี่อ่านไม่ออกอะ ง่ายๆดิ อ่านได้บางคำอะ บางคำมันก็อ่านไม่ได้เลยอะผมอยากให้คนแบบว่า <laughs> ช่วยแปลแบบ เอาแบบเวียดนามแปลไทยมาได้ปะแบบเออ แล้วก็มาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้ว <laughs> ยังขอให้พูดภาษาเวียดนาม พูดไม่เป็นนะ พูดยังไงอะ ซินเฉาเงี้ยเหรอ พูดได้แค่ซินเฉาอะ ว้าย โดนลาดบับว้ายว้าย ปุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะทำไมไม่ตายอะ คือคือผมตายได้ไงอะคือแบบ ผมก็ผมก็กดระเบิดแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ทำไมผมตายอะ เงินก็เกิดกว่าอะไรก็ นำอะไรก็นำอ๋อยกเว้นเวลใช่ไหมคือเวลไม่นำใช่ไหมเลยไม่ไม่ตายอะไรเงี้ย โอ้ยเฮ้ยเยสเยสลิงมันเอาว่ะ คือผมพูดภาษาเวียดนามไม่เป็นเลยเพราะเลือดกรุ๊ปบีอืม เลือดเลือดกรุ๊ปบีนะ Sinestrea เลือดเลือดกรุ๊ปเอไม่ใช่เหรอใช่ปะหรือหรือหรือบีอะ ของผมของผม เอ บี มั้งถ้าจำไม่ผิด เออบางทีก็อยากจะรู้นะว่า ว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดอะไรตอนนี้ หมดคำจะพูดแล้ว เอ้ย นี่กล้าส่ง ยายอลิสตัวเดียวมาเหรอ ฉันมาจากเวียดนาม อืม ร้องเพลงดีพี่ I am fuck you <laughs> ไอ้ร้องเพลงอะไรอ่ะ ว่าว่าเดี๋ยวร้องเพลงดีๆก็ได้ ฮะ เอช ไอ คือผมให้พูดไงวะชินเฉาอ่ะผมพูดแค่แค่ชินเฉาอ่ะ คุณประเทศอะไรไทยแลนด์ครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ Hello โอ้ยโอ้ย อ่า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 นไม่ออก ฮ่าฮ่าฮ่า かっこいいから好きなんじゃない好きだからかっこいいんだよ ร้องไงต่ออะ นั่นแหละผมร้องไม่เป็นครับ เวียดนามอ๋อ พี่ชายแบกแรงผมที พี่ตกมาห้าอีดาวแล้วผมไม่มีรหัสรองครับ รหัสนี้มันร้อยสี่ดาวแล้วอะมันกดได้ก็เจ็ดสิบหกดาวขึ้นไป แล้วถ้ากดกดห้ามันก็ต้องเป็นห้าสิบเอ็ดดาวขึ้นไปถึงจะกดได้นะครับ พี่ตึงจังขอบคุณครับแต่วันนี้พี่มาโยนนะครับไม่ตึงหรอก you are Bo แปลว่าอะไรอะ โบน่าจะแปลว่าพี่ชายใช่ปะ คุณอายุเท่าไหร่ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไอ้คุณอายุเท่าไหร่กันวะ เยอะโบเบอร์แฟนว่าพี่ชายนะเจ้าพี่ พี่จำผมได้ปะจำได้ครับจำได้จำได้จำได้ รวยจัด <laughs> ก็พอดีอ่านอังกฤษไม่ออกครับ ไม่ดิอ่านทุกภาษาไม่ออกแล้วภาษาไทยก็ไม่ออกเหมือนกัน เฮ้ยไปไหน โอเคตายละ อะไรมีคนมาไหมเนี่ยโอเค เนมอสมา เซเบเตโตร้องไงวะช่างมันเถอะ อย่าไปร้องเลยเสียเพลงเขา ร้องผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง อ้าวโดนอลิ solo queue โอ้ผมยผมรอดอ่ะผมเก่งไหมครับ ผมรู้ว่าเพราะผมเก่งไม่ต้องชมนะครับ <laughs> อืม ผมร้องได้แต่เพลงเนี้ย หากการ วิ่งตามความรักมันเหนื่อยจะร้องถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พักก่อนดีไหม ไงต่อวะ ถ้า เรา ไม่ใช่ จะทำอะไรก็คงไม่ใช่อยู่ดี ฝึกจะลดตันแล้วยังโดนด่าเหมือนเดิมปกติครับ พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะอ่า ไอโฟน สิบเอ็ดครับ วันนี้วันศุกร์แล้ว วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่เหรอวะวันอังคารวะ So cute Thank you อ่าพี่เห็นพี่เล่นแล้วมีไฟเหรอ เดี๋ยวนะผมอ่านไม่ทันลบเกมทิ้งใช่ไหมสอนให้เล่นบาป เช่นเดียวกับคุณอ่าสอนไม่เป็นครับ ขอผมจริงนะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมน่าจะหลบนะ โดนอติแลตายหาเลย ไม่ได้ออกของกันด้วยตามนั้นท่านผู้ชม ตายหาตายหง อยากให้ถึงวันศุกร์แล้ว ใช่เหรอ โดนเกย์ใช่โดนเกย์ โดนไอ้แรดเกย์ โอ้ช้างข้างช้างข้างช้างนาข้างช้างนาข้าง เห็นเธอร้องไห้ตั้งแต่วันจันทร์ อืม skin จะมาใช่เหรอ ไม่รู้เลยไม่ได้ติดตามข่าวสารนะ เธอออกมาได้หรือยัง ออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง และออกมาจะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายครับ และออกมาจากความทุกข์ใจได้หรือยัง เวฟเหรอ เฝ้าดูเธอมีน้ำตา ยังทรมานอยู่กับคราบน้ำตา แต่ฉันทำได้เพียงแค่มองเธอร้องไห้ รีแลงค์วันไหนนะ พรุ่งนี้ครับ วันนี้แหละ เป็นผู้ชายแท้ครับ ใช่ครับ มาโยนครับ มาเล่นเอางั้นแหละ เอาฮาไปเฉยๆครับ ไม่ได้จริงจังอะไรมาก แพ้ก็แพ้ไปครับ เพื่อคุยกับคุณ ฉันใช้ Google อ่า เออ <laughs> โอ้ ผมเห็นใจนะครับ อย่างนี้ คือ คือผม <laughs> ผมพูดภาษาเวียดนามหรือภาษาอื่นไม่เป็นเลยครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับคนต่างชาตินะครับ ซินโรมหน่อย คือพี่ พี่จะเล่นอยู่นะเมื่อกี้ คือผมจะเล่นแล้วนะเมื่อกี้ แต่ว่าทีมเขาหยิบตามนั้นอะ หยิบไอ้ตัวนี้ ไอ้ช้างมาครับ ผมก็เลยไม่ได้เล่น Sinestrea โรมนะ ไปไหนแล้วแบทแมน อ้าว กำลังดูอันนี้อยู่เลย โอ้ย เพื่อน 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 เฮลมี เฮลมี น่าจะ อ่า ทำไมมันชนะวะ มันไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้ เจอนักแข่งอีกปะเนี่ย ไม่เจอมั้งครับ อันนี้มันใน ซี วี อ่ะ ไม่น่าจะเจอมั้งครับ ครับ อะไรอ่ะ บวกศูนย์แต้ม What the fuck ขึ้นแรงแกนยังคะ ยังไม่ขึ้นครับ แกนมันอยู่สูงเกินไปผมดันไม่ไหวครับ